มาชมกันต่อครับ เฟรมที่สามกิ๊กพิษณุโลกเปิดเฟรม แมตช์พิเศษมีสามคู่นะ อ้าวแดงมันวิ่งไปห้อยแล้วเติ้ลยังดีนะไม่เด้งมาครับยังอยู่ดีครับเติ้ล เป็นระบบฝีสิบเจ็ดนะ มีคู่ไลฟ์สดไหมก็ไลฟ์ทั้งสามคู่นะครับที่เพจเจ็ดแต้มสองนะครับ หกสิบสี่หลุมทางขวาก็ หนึ่งห้าสามจับง่ายๆนะครับหกสิบสี่ หนึ่งห้าสาม ตบได้เปลี่ยนได้ ไปแล้วกัน <laughs> โอ้โหมาพูดให้หิว เอาแล้วครับโอเค แล้วก็แคนนอนอีกสองแต้ม เกมหลุมหนึ่งได้สองต่ออ่า มันก็เกม ถ่ายช่อง มาถ่ายที่เนี่ยครับ ใครมาบังกล้องผมอีกเนี่ย ไม่ใช่ใครอ่ะใคร ช้าๆดิกิ๊ก สกอร์เลอร์กดไม่ทันละ หนึ่งหมื่นนะหนึ่งหมื่นนะ คู่กิ๊กกับกรนะนะ หรือว่ายี่สิบเกม พันบาทนะครับ วันนี้ยังสามพันอยู่นะกิ๊ก
คุณ
ออย ซี ทู บอกว่า ให้เพิ่มอีกพันด้วยนะจาก ซีทู
อ่า
นะครับ กี่โมงกิ๊กกับกรต้องรอรายการจบนะครับรอรายการจบต้องมีสามทุ่มกว่าสี่ทุ่มนะ
บอกว่าไม่ได้เล่นกันไปดอนไปเป็นพยานที่เล่นแต่พี่เปิด
พี่เคเหมือนจะขึ้นนะเหมือนจะขึ้นนะขาวเบาได้เบา
ไปเถียงเขาก็ไม่รู้ใจพี่นึกออกไหมเออไม่เลยติ๊กแม่งโอเคไหมอย่างเงี้ยพี่ต้องต้องนับมือพี่เป็นหลักฐาน
ที่ไหนที่เพชรบุรีนะครับติดลมsnooker คลับครับ โอ้โห หยดย้อย มา หกแดงหมด
หกแดงหมดโต๊ะแผ่นที่สี่ของวันนี้มาแล้วนะครับ
แผ่นที่สี่ของวันนี้โดยกิ๊กพิษณุโลกครับ
รับ
อ๋อเจอกันนะเจอกันครับมาชมกันต่อครับ
L เลยนะ
แอล ซี บี
แอล ซี บี ไม่ใช่ แอล พี จี นะ
ไม่ใช่ครับ
ถ้าแอล พี จี มันแก๊สนะ
<laughs>
นะคุณธนพลเชียร์ พี่เคแล้วนะโชว์ความตายหน่อย
อ้าว เอาละ
กิ๊กได้บอลอินแฮนด์แล้วครับ โกมินก็ตั้งใจแก้คัดเหลี่ยม
ใช่
อ่ะ นี่ที่ใกล้ๆเราน้องกันนะ
น้องกันไม่ได้แทงเลยครับหรือว่ายังไงครับ
แต่เพื่อน
อ๋อ
แค่นี้ก็หินเหล็กไฟแล้วน้องกันนะ
คือคือ
ทำดีที่สุดแล้วครับผม
ทำดีที่สุด ก็พยายามให้ผมชงให้ได้นะ
ต้องรื้อนะฮะ ดำลงไปก่อนนะ
ขาวใกล้ชิ่งเลยสิ
ขาวใกล้ชิ่งโอ้โห อ่ะเดี๋ยวนะถ้าไม่ลงถึงกับ ตั้งให้ เอาละลง อย่างนี้มีสิทธิ์ไปต่อได้นะกิ๊ก ชอบหลุมไหนชอบแบบไหน ให้เอาปากกามาวงเลยครับตอนนี้ดำก็ดำชมพูก็ได้นะอ่ะไป แดงหลุมกลาง ยังไงฮะกิ๊ก น้ำเงินนะกระแทก
อืม
เพื่อนผม ลดกิโลสี่นี่เพื่อนผมนี่ โหไม่เพื่อนธรรมดามันเพื่อน
โอ้โหสอดเข้า
ตั้งแต่ตอนเด็กเลยเนี่ย เนี่ยคุณลดกิโลสี่นี่ก็ดูเหมือนกัน
อ๋อครับผม ดีกว่าเองเกมนี้
อือหือ
snooker โลก snooker หนึ่งห้าห้าครับแล้วก็ยิง
มันเป็นศัพท์เรียกตั้งแต่สมัยโบราณนะที่ว่าลูกต่อไปเรียกอีตัวอีตัวเนี่ย จริงนะ แต่ว่าอีกอีตัวดีอะไรเงี้ยเขาจะพูด
เกมนี้ใช้เวลาไปสามนาทีแล้วนะครับ
เร็วนะแทงซ้ายโชว์เลยครับ
ซ้ายเนี่ยเขาส่วนมากใช้ถ้าลูกอยู่จุดนะมีเหลืองกับชมพูที่เป็นลูกแก้ไขนะ
ใช่ ช่วยได้เยอะนะพี่
ช่วยได้เยอะ
ใช้เล็ดก็ไม่ใช้เล็ดเนี่ยใช้เล็ดคนเรานี่ บางคนก็จะใช้แต่ส่วนน้อยอ่ะใช้มือมันจะคล่องกว่าใช้เล็ด อืม อ่ะ
ห้าสิบแต้มในเวลาสามนาที
นี่ต้อง
ไม่ถึงด้วยไม่ถึงเพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาเปิดเฟรมด้วยอะไรด้วย ซ้ายอีกที
นี่
ซ้ายไหมกิ๊กเอื้อมถึงไหม
อ๋อนี่กำลังหกแดงเหรอเนี่ย
ใช่หกแดงมาจากบอลนินแทนได้พันเดียว
ไม่ใช่ อ๋อได้พันเดียวมาจากบดินทร์แทน
นี่ครับโอ้โห
เออ อันนี้เป็นการข่มขวัญเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
หกแดงตัวนี้ โอ้โห
รับหนึ่งพันบาทนะครับ
พี่พ่อพี่เป้นะครับ